เอาไปผัดก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ผัดกินผัดใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะเบิ่งดอกผักแก้ท้องปอนเนาะค่ะยังไม่ได้เก็บอยู่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็คือ เกี่ยวเขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังเคลียร์ พื้นที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะได้ท้องปอนก็เลยเอาออกมันบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ พออันนี้ลงก็จะได้ลงปลูก หลังจากที่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะวานนี้ มึงเป็นผักหญ้าหลายเหลือเกินโอ้ย มือไปถือตัวนี้ออกแล้วเอาไปท้องปอนก็เลยเอาออกมันบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ พออันนี้ลงก็จะได้ลงปลูก หลังจากที่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะวานนี้ โอ้ยมาพอพริกตัวนี้อีก อันนี้ มันเป็นกัวผัก มันเป็นกัวหญ้า เราย้ายท้องปอนที่เก็บดอกผัก พายชมสวนเนาะค่ะเนาะอันนี้ยังมีอีกดอกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อันนี้กับ หญ้ากะหลายคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆบ่ฮู้ว่าหญ้าหยังเพื่อนๆฮู้บ่เนาะ เดี๋ยวก็เอาไปกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกวางสิ ท้องปอนกะหลายอย่างเนาะค่ะบ่ได้เอาหญ้าออกนี่ เดี๋ยวก็เอาไปกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกวางสิ ท้องปอนกะหลายอย่างเนาะค่ะบ่ได้เอาหญ้าออกนี่ เราย้ายท้องปอนสิเก็บดอกผัก พายชมสวนเนาะค่ะเนาะอันนี้ยังมีอีกดอกเนาะค่ะเนาะ ลงแตงลงท่านที่เพิ่นมาไถอยู่เนาะค่ะ เราย้ายท้องปอนสิเก็บดอกผัก พายชมสวนเนาะค่ะเนาะอันนี้ยังมีอีกดอกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มันเป็นกัวผัก มันเป็นกัวหญ้า อ๋อตัวนี้เนาะค่ะเนาะ หลายเสียเหลือเกินค่ะเพื่อนๆนี่ อยู่นานผักนี่ท้องปอนก็เลยบ่ได้เอาออกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นอีกอันหนึ่งเพื่อนๆอันนี้มันแจว นะคะพ่อ ตะกอนนี่หลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกอจั่งซี้ ทองปอนก็หลายอย่างเนาะค่ะ บ่ได้เอาหญ้าออกนี่ แล้วยายทองปอนสิเก็บดอกผัก พาชมสวนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังมีอีกอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้เนาะค่ะ นี่ ตายลงไปมื้อวานนี้ก็เปิดน้ำใส่ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ น้ำบังเอิญมาท่วม <laughs> มาท่วมผนานผักเนาะค่ะ ยังดีๆ อยู่ <laughs> ปุ๋ยก็บ่ทันกล้าหว่านเนาะค่ะเนาะ ย้านแบบว่าเขายังน้อยอยู่เนาะ ผักบงตุ้งฮ่องเต้บ่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ขึ้นบ่ชนะ แต่สิเสียออกเนาะค่ะเนาะ เนาะ ผักทองปอนลอยอ่องหลองแลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เปล่งน้ำออกเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักกาดอิหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นผักฮ่องเต้พะนะ แม่นบ่เนาะ เพิ่นเอิ้นจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ ตายลงไปมื้อวานนี้ก็เปิดน้ำใส่ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ น้ำบังเอิญมาท่วม <laughs> มาท่วมผนานผักเนาะค่ะ ถ้าต้นตายๆ ไปเปื่อยๆ ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นๆ สิเป็นนำดินบ่ ผักบงตุ้งฮ่องเต้บ่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ขึ้นบ่ชนะ แต่สิเสียออกเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้ทองปอนพาเพื่อนๆ ชมสวนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ อันผักยายทองปอนกำลังงามเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ต้นหยัง ว่าแม่นกัวผัก <coughs> มันเป็นกัวหญ้า ลงแตงลง ท่านที่เพิ่นมาไถอยู่เนาะค่ะ ผักบงตุ้งฮ่องเต้บ่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ขึ้นบ่ชนะ แต่สิเสียออกเนาะค่ะเนาะ ผักบงตุ้งฮ่องเต้บ่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ขึ้นบ่ชนะ แต่สิเสียออกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มาพ้อพริกต้นนี้อีก อันนี้ก็ผักชีจีนเนาะค่ะ ผักชีจีนยายทองปอน กะหญ้าอันนี้ก็หลายอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆ ดึงออกบ่เซาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเป็นผักหญ้าหลายเหลือเกิน โอ้ย มือไปถืกต้นนี้ออกแล้ว เอาไปผัดก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ผัดกิน ผัดใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกผักยายทองปอนเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่เนาะ ผักทองปอนลอยอ่องหลองแลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เปล่งน้ำออกเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นผักกาดอิหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นผักฮ่องเต้พะนะ แม่นบ่เนาะ เพิ่นเอิ้น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถ้าต้นตายๆ ไปเปื่อยๆ ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ สิเป็นนำดินบ่ แล้วก็เอาไปกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกวางสิ ทองปอนก็หลายอย่างแล้วค่ะบ่ได้เอาหญ้าออกนี่นี่ก็ผักซี่จีนเนาะค่ะผักซี่จีนนี่ทองปอน กะ หญ้าอันนี้ก็หลายอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆ ดึงออกบ่เศร้าเนาะค่ะเนาะยังดีๆอยู่ ปุ๋ยกับบ้านกาว่านเนาะค่ะเนาะ ยัน แบบว่าเขายังหน่อยอยู่เนาะลงแตงลงท่านที่เพิ่นมาไถอยู่เนาะค่ะ ถ้าต้นตายไปเปื่อยว่าบ่หัวเป็นน้ำหยังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆสิเป็นน้ำดินบ่ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็คือ เกี่ยวเขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังเคลียร์ พื้นที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าจะได้อ๋อตัวนี้เนาะค่ะเนาะ หลายเสียเหลือเกินค่ะเพื่อนๆนี่ อยู่นานผักนี่ท้องปอนก็เลยบ่ได้เอาออกเนาะค่ะเนาะ มึงเป็นผักหญ้าหลายเหลือเกินโอ้ย มือไปถือตัวนี้ออกแล้วเอาไป มึงเป็นผักหญ้าหลายเหลือเกินโอ้ย มือไปถือตัวนี้ออกแล้วเอาไป อันนี้ก็ หญ้าก็หลายคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆบ่ฮู้ว่าหญ้าหยังเพื่อนๆฮู้บ่เนาะเอาไปผัดก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ผัดกินผัดใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะเบิ่งดอกผักแก้ท้องปอนเนาะค่ะยังไม่ได้เก็บอยู่ มันเป็นกัวผัก มันเป็นกัวหญ้า ถ้าต้นตายไปเปื่อยว่าบ่หัวเป็นน้ำหยังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆสิเป็นน้ำดินบ่ ลงแตงลงท่านที่เพิ่นมาไถอยู่เนาะค่ะ ท้องปอนก็เลยเอาออกมันบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ พออันนี้ลงก็จะได้ลงปลูก หลังจากที่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะวานนี้ ท้องปอนก็เลยเอาออกมันบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ พออันนี้ลงก็จะได้ลงปลูก หลังจากที่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะวานนี้ มึงเป็นผักหญ้าหลายเหลือเกินโอ้ย มือไปถือตัวนี้ออกแล้วเอาไป อันนี้เนาะค่ะผักบงตุ่งกำลังงาม แต่ว่าก็มีแต่ต้นตายไปเปื่อยว่าบ่หัวเป็นน้ำหยังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆสิเป็นน้ำดินบ่ จ้า มื้อนี้ทองปอนพาเพื่อนๆชมสวนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ อันผักยายทองปอนกำลังงามเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ต้นนี้เนาะ ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ หลายซะเหลือเกินค่ะเพื่อนๆนี่ อยู่หนานผักนี่ทองปอนก็เลยบ่ได้เอาออกเนาะค่ะเนาะ ต้องเอาออกนำ เห็นบ่ ก็บ่ทันได้มีใส่ฝุ่นใส่หยังเนาะค่ะนี่ ทองปอนก็เลยเอาออก มันบ่มีหม่องไปเนาะค่ะเนาะ พออันนี้ลงก็สิได้ลงปลูก หลังจากที่เอาปุ๋ยใส่เนาะค่ะเนาะ วานนี้ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็คือเกี่ยวข้าวออกแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังเคลียร์พื้นที่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิได้ผักบุ้งตุ้งฮ่องเต้บ่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง ขึ้นบ่ชนะ แต่สิเสียออกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผักชีจีนเนาะค่ะ ผักชีจีนยายทองปอน กะหญ้าอันนี้ก็หลายอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆ ดึงออกบ่เซาเนาะค่ะเนาะ อ๋อ ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ หลายซะเหลือเกินค่ะเพื่อนๆนี่ อยู่หนานผักนี่ทองปอนก็เลยบ่ได้เอาออกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ